เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานพิธีในการเปิดตัวบริษัท JWPD บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญประธานโจกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ด้วยครับ
เย้มีเสียงตบมือเหรอ
เอ้ปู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 
ไอ้เหี้ยเมมกูเต็มแล้ว
เอ๊ะ <coughs> ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ บริษัทของเราจะเป็นบริษัทที่ผลิตและพัฒนาเกมที่มีคุณภาพ วิสัยทัศน์ของบริษัทเราก็คือการสร้างเกมที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สื่อบันเทิงอย่างเดียวเท่านั้น แต่จะสร้างผลงานที่จะสามารถลบล้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีที่สังคมมีต่อเกม ตามคติพจน์ของบริษัท สร้างเกมที่เป็นมากกว่าเกม และในวันนี้ผมจะขอกล่าวเปิดตัวบริษัท JWP ณ บัดนี้
ไปแล้วครับ
เออ
3 2ไปนะ
<laughs> ประธานไม่ตาย